สร้างบ่เซา สร้างบ่จบบ่เซา มีโอกาสได้สร้างบ่เซา ก็คือการทำบุญใหม่ขึ้นมา ก็คือกันกับเปรียบเหมือนเฮาทำข้าวใส่เล้าเฮานั่นล่ะ คันเฮามีแต่ตักกินตักกิน มันก็เบิด แต่เฮาบ่เฮ็ดใส่เล้า เปรียบเหมือนการสร้างบุญสร้างกุศล
โอกาสจริงๆเลย
มา สร้างบุญสร้างกุศล จากหน้าชายผ้าเหลืองเหลืองอร่ามงาม ด้วย กินอธิษฐานไว้ ชาติหน้าฉันใด คันข้าพเจ้าได้เกิดมาก็ขอให้เป็นผู้ชาย ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสบวช
ที่นี่มีเข็ม
ได้มีโอกาสได้ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมในการ
จ้ะ ถามเบิ่ง
เข็ม ความดี
มีอยู่มั้ง
ยุคต่อไปเป็นยุคของความดี ยุคของเฮาเขาเรียกว่ากาลิยุค ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง กาลิยุค ยุคก็คือการเปลี่ยนแปลงไปหลายๆ คนดีเขาก็เปรียบว่าตุ้มมาโฮมอยู่ที่ละ อยู่ในวัดในวา ญาติโยมเป็นหยัง ได้มีโอกาสได้มาเห็นพระสงฆ์เจ้า เพิ่นบ่ดี เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาบวช เพิ่นบ่ นอกจากคนที่จิตดี ผู้เป็นดี เพิ่นได้มีโอกาสได้บวชเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนา ได้ตั้งตนอยู่ในพระรัตนตรัย ถือเอาพระพุทธ
ไปเอาน้ำผู้เดียว
เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่ง ได้ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี ญาติโยมที่ยังบางคนบ่มีโอกาสได้บวช ก็มีโอกาสได้ใส่บาตรหยาดขันให้เพิ่นได้ขบได้ฉันเนี่ย เป็นบุญก้อนที่หาประมาณบ่ได้ บอกง่าย ยิ่งได้พระสงฆ์หมู่ใหญ่จังซี้ ยังย่างด้วยด้วยจังซี้ ย่างงามมาอย่างสงบ เพื่อที่เฮาได้หย่อนข้าวหย่อนน้ำเข้าในบาตรเพิ่น เพิ่นได้ขบได้ฉันเนี่ย บุญกุศลก็ได้เกิดขึ้นกับตัวเฮา
พ่อที่หนู
เกิดชาติหน้าฉันใดเกิดมาในวัฏฏะ เฮายังเวียนว่ายตายเกิดบ่จบบ่สิ้น
ถ่ายรูปกับหลวงพ่อ ไว้บ้านหนูให้แม่จ๋าดู
ทำไมไม่ยิ้ม
บ่อดบ่อยาก บ่อยากบ่จน บ่คนบ่จนกว่าเนี่ย
ไม่มีเพื่อนยิ้มค่ะ หนูก็พูดเพราะๆ หน่อยสิ
ถวายข้าว ถวายทานพร้อมกันกับข้าวกับน้ำ
ยิ้มไม่ได้
ให้น้ำให้ข้าวก็คือให้ผู้ที่เพิ่นบ่สามารถเฮ็ดกินได้ หรือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแล้วบ่นึ่งบ่หุงกินได้เนี่ย แต่เพิ่นอยู่ในศีลในธรรม ประพฤติศีลประพฤติธรรม ประพฤติสมาธิ เฮาได้ทำบุญกับพระสงฆ์องค์ใหญ่เนี่ย เป็นบุญอันมหากุศลของเฮานะ ยากแต่ละปีนี้อาจารย์เพิ่นก็ได้จัดปฏิบัติบริวารขึ้นเนี่ย ญาติโยมไทบ้านโนนสะอาด บ้านใกล้เรือนเคียง บ่ว่าแต่บ้านโนนสะอาด บ้านใกล้เรือนเคียง บ้านเป้า บ้านเป้า บ้านใดแน่ต่างๆ บ้านพงจังซี้ล่ะ หรือบ้าน ห้วยข่า บ้านใดเนี่ยเพิ่นมา ได้มาเห็น ได้มา เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นกลับไป เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง แต่เพิ่นดีใจคักที่เนี่ย บุญมันเกิดขึ้นตอนนั้นล่ะ ตอนเพิ่นมาเห็นความงามของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าที่เพิ่นได้ย่างทยอยทยอยรอรับข้าวที่เฮาได้หย่อนใส่บาตร เฮาได้เห็นแล้วเฮาปลื้มใจในสร้างคุณงามความดี เนี่ย คนดีเพิ่นก็เอามากองกัน เขาเรียกยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงก็คือกาลิยุค พุ้นละยุคต่อไปก็คือกตยุค ยุคของคนมีบุญมาเกิดก็คือพระศรีอาเมตไตรนั่นน่ะ พระเมตไตรที่เพิ่นสิคือพระกัปสุดท้ายนี่ล่ะ บ่แน่เฮาอาจสิได้เกิดมาพ้อเพิ่น ได้มาเป็น เขาเรียกว่าอิหยังก็ไอ้ เป็นผู้เผยแผ่พระศาสนาซอยเพิ่นในยุคสุดท้าย อาจเข้าถึงฝั่งพระนิพพาน บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ว่าง่าย บ่ต้องมาเจ็บมาป่วย มาตายอีก มาย้านตาย มาย้านเจ็บย้านป่วย ทุกข์ทรมานจริง ก็คือเฮานิพพานไปแล้ว บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เฮามีโอกาสได้มาทำบุญทำทานจังซี้ คนดีๆ เขาสิคัดไปไว้นำคนดี คนบ่ดีเขาคัดพู้นแล้ว ไปลงนรกหมกไหม้พู้นแล้ว ทุกข์ทรมาน กินกรรมของเจ้าของ กินอาหารของเขาก็คือกรรมชั่ว แล้วถึงความชั่วสิ ผู้ที่เขาทำ
ได้ก็แยกวงอะ
ส่วนผู้ที่ทำกรรมดี แยกวง แล้วไปรอขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพู้นแล้ว รอลงมาเกิดพร้อมกับพระศรีอริยเมตไตร เพิ่นได้ผุดขึ้นมา อุบัติขึ้นมา บอกง่าย ได้ลงมาเกิดยุคนั้น คนที่
สิไปไส สิไปไส
เขาเอิ้น 80 90 ศอก ประมาณก็ได้อยู่ ก็สิสูงใหญ่พุ้นล่ะ ว่าง่ายโลดนะ ยุคของคนมีบุญ